เต็มที่เลยนะคะ สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวธนันทร นิรสิงห์ นิสิตคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีชั้นปีที่2ค่ะ
คำถามกลางนะครับ นิสิตมีความคิดเห็นอย่างไร กับการที่มหาวิทยาลัยต้องการให้นิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทุกคนมีจิตสำนึกสาธารณะ จิตอาสา และนิสิตจะเสนอแนะแนวทางอย่างไรให้ประสบความสำเร็จตามที่มหาวิทยาลัยมุ่งหวัง ไฟครั้งนะครับ นิสิตมีความคิดเห็นอย่างไร กับการที่มหาวิทยาลัยต้องการให้นิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทุกคนมีจิตสำนึกสาธารณะ จิตอาสา และนิสิตจะเสนอแนะแนวทางอย่างไรให้ประสบความสำเร็จตามที่มหาวิทยาลัยมุ่งหวังครับ
ค่ะสำหรับการที่มหาวิทยาลัยต้องการให้นิสิตมี คำถามจากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์นะคะ ถามว่าในยุคปัจจุบันที่มีชาวต่างชาติมากมายมาเยือนและมาศึกษาในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หากนักศึกษาต่างชาติถามคุณว่าการอัญเชิญพระเกี้ยวในงานฟุตบอลประเพณีมีความสำคัญอย่างไร คุณจะตอบอย่างไร คำถามอีกครั้งนะคะ ในยุคปัจจุบันที่มีชาวต่างชาติมากมายมาเยือนและมาศึกษาในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หากนักศึกษาต่างชาติถามคุณว่าการอัญเชิญพระเกี้ยวในงานฟุตบอลประเพณีมีความสำคัญอย่างไร คุณจะตอบอย่างไร ค่ะ อย่างแรกเลยก็คงจะต้องตอบเป็นภาษาไทยนะคะ แล้วก็ <laughs> อาจจะต้องพูดถึง ความหมายของพระเกี้ยวก่อน ว่าพระเกี้ยวเนี่ยก็หมายถึงเครื่องประดับศีรษะนะคะ แล้วก็เป็นเหมือนอีกสัญลักษณ์หนึ่งที่สำคัญของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ซึ่งการอัญเชิญพระเกี้ยวนะคะ เหตุผลที่ต้องมีการคัดเลือกผู้อัญเชิญพระเกี้ยวก่อนเลยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วทุกๆคนเนี่ยก็มีสิทธิ์ในการเป็นผู้อัญเชิญพระเกี้ยวใช่ไหมคะ แต่ในทางปฏิบัติเนี่ยเราไม่สามารถนำนิสิตนักศึกษาเป็นพันๆเป็นหมื่นๆคนนะคะ ไปอัญเชิญพระเกี้ยวได้พร้อมกัน จึงต้องมีการคัดเลือกผู้อัญเชิญพระเกี้ยวขึ้นมาค่ะ ซึ่งการอัญเชิญพระเกี้ยวนะคะ ก็เป็นเหมือนศูนย์รวมจิตใจ และก็เป็นขวัญและกำลังใจให้กับนิสิตจุฬานะคะ ที่ร่วมกันทำงานฟุตบอลประเพณี รวมไปถึงกองเชียร์นะคะ แล้วก็ตัวนักฟุตบอลเองด้วย และที่สำคัญนะคะ ก็จะทำให้เราระลึกอยู่เสมอว่ามหาวิทยาลัยของเรานะคะ เป็นมหาวิทยาลัยที่มีพระมหากษัตริย์นะคะ เป็นผู้สถาปนาขึ้น เป็นมหาวิทยาลัยของแผ่นดิน สิ่งที่เราต้องการวัตถุประสงค์ที่เราต้องการจริงๆ จากการจัดงานฟุตบอลประเพณี ก็เพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ สร้างความสามัคคี เพื่อหวังว่าจะเป็นข้อความที่ส่งออกไปให้กับคนภายนอกได้รับรู้ ว่าการร่วมมือ